ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่ไปไสคือเก่าจ้ามื้อนี้มาแกงขี้เหล็กเนาะจ้าเนาะจ้าแกงขี้เหล็กเนาะจ้าเนาะค่ะ แกงขี้เหล็กเซอร์ขาหมูนะจ้าขาหมูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือขาหมูเฮานะจ้าเนาะขาหมู แสงสีอาจสิบ่ดีก็ได้นะจ้าเนาะเพราะว่ามือไหม้นะจ้าเด้ออัดไปตามมีตามเกิดนี่แหละจ้าผักขี้เหล็กจ้ามาจากกาฬสินธุ์พุ่นละจ้าเก็บไว้ค่ะต้มแล้วก็คั้นน้ำนะจ้าแล้วก็แช่ฟรีซไว้เฮาสามารถกินได้เป็นปีได้อยู่เด้อจ้า ค่ะ วันนี้เฮาก็สิ ตอนนี้เฮาก็เตรียมของไว้เบิดแล้วจ้าหม้อกระเดิดแล้วได้หนูตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาน้อยเนาะจ้าเนาะค่ะ เฮาก็เสิร์ฟข้าวเบอร์นะจ๊ะอันนี้เป็นข้าวเบอร์หรือว่าข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มาโขกโขกตามเพื่อ
ผสมอีสานผสมภาษาไทย
ละเอียดก็ได้นะจ๊ะ ค่ะก็เสิร์ฟลงไปนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ถ้าก็สิเสิร์ฟ อันนี้ก็มาพริกจ้าพริก เพิ่มมากรสจัดก็เสิร์ฟหลายๆนะจ๊ะ จ้ามาพริกนะจ๊ะเนาะ
ภาษาไทย
ข้าวเบอร์นี้เสิร์ฟหลายเท่าที่ต้องการนะจ๊ะแม่นไผมากแบบเหนียวๆข้นๆนะก็เสิร์ฟข้าวเบอร์หลายจักหน่อยก็ได้เด้อจ้ะอันนี้เป็นเทคนิคเนาะคนมักแต่ละคนมันมักมีคือเดียวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หนูก็สิ เสิร์ฟเคิงค่ะเคิงเทศเนาะแล้วก็เสิร์ฟลูกโดดพร้อมก็มีข่าตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ หนูก็สิแกงของหนูจังซี่ล่ะเพราะว่าหนูมักกินสมุนไพรเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ แล้วก็สิมี หอมกระเทียมนะจ๊ะหั่นเป็นชิ้นใหญ่พอดีคำนะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิเสิร์ฟลงไปพร้อมกับข้าวเบอร์เลยจ้ะข้าวข้นนะจ๊ะบ่เฮอติดหม้อ ค่ะ บ่เฮอมันติดหม้อนะจ๊ะเฮาก็คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
EGR
มันจะติดหม้อจักหน่อยเนาะเพราะว่า
มันคือระบบ
ข้าวเบอร์น่ะ มันเป็นข้าวเหนียวแช่เนาะจ้ะเนาะพอมันคือความร้อนมันก็สิจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
เอาไอเสีย เข้าไปใช้ในเครื่อง
บัดทีนี้เราก็ต้อง
เตือนเถอะ
คนให้มันละลายแต่ออกจะดีเนาะจ้ะมันจะได้บ่เตาะไอ้เกาะก้นหม้อเนาะจ้ะ
ถ้าอยากให้รถทนน่ะแนะนำให้ไปอุด
บัดนี้เราก็
โรงงานมันทำขึ้นมาเพื่ออะไร
เสิร์ฟน้ำปลาแดะจ้าน้ำปลาแดะ
เพื่อที่ให้เครื่องชำรุด
มาแต่กาฬสินธุ์คือเดียวจ้ะอยู่ <laughs> หนูไปซื้ออยู่ตลาดห้วยเพิงจ้ะ
และก็ต้องเข้าบริษัท
โน่ดีขนาดโน่งดีขนาดเลยหนูเสิร์ฟหลายจังน้อยเด้อค่ะ เพราะว่า คือสำคัญคือความโน่งมันนี่แหละจ้ะมันสิ
ทำไมถึงผ่านรู้ไหม เพราะว่า EGR
เฮ็ดคือ แกงเฮาได้รสชาติเนาะจ้ะเนาะหนูก็บ่ได้เสิร์ฟเบิดดอกหนูก็เสิร์ฟประมาณนึงเนาะจ้ะ
ทำให้ไอเสียออกไปจากท่อน้อย มันผ่านแต่มันไม่ดีกับเครื่องยนต์
ก็สิท่าเฮอ แกงขี้เหล็ก
พ่อลองไปเปิดดูใน YouTube
มันเดือดก่อนจ้ะ
มันไม่ดีต่อเครื่องยนต์แต่ว่ามันทำให้บริษัทมันผ่านอมกได้ แล้วมันเป็นกลยุทธ์ในการทำให้เครื่องยนต์สึกหรอไวด้วย มันเหมือนเอาควันในท่อเข้าไปใช้ใหม่ แล้วเขม่าพวกนั้นมันจะเข้าไปติดตามก้านวาล์วตามทุกอย่างของส่วนของเครื่อง
เฮาก็สิเสิร์ฟขี้เหล็กลงไปนะจ๊ะ
ไม่ทำเลย ขอ29เลยเดี๋ยวโอนให้
จ้า นี่ก็เฮาก็ทาหม้อโนดเดือดนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เสิร์ฟลงไปเลยเด้อจ้ะ เครื่องปรุงของเฮาก็ หนูก็เสิร์ฟแต่ปลาแดกนะจ๊ะเนาะ เพื่อจะเสิร์ฟผงชูรสก็เสิร์ฟลงไปนะคะ หนูบ่ค่อยกินผงชูรสนะคะ หนูก็เสิร์ฟอยู่จ้ะ <laughs> เสิร์ฟนี่ มันมีอยู่ในปลาร้าแล้วล่ะ หนูว่านะ หนูก็เลยบ่อยากเสิร์ฟจ้ะ กินหลายก็บ่ดีนะคะ ผงชูรสนะ มันอาจจะเฮ็ดให้กระดูกเฮาพรุนนะคะ ค่ะ ทีนี้หนูปรุงก่อนเลยค่ะ เสิร์ฟน้ำปลา บ่เสิร์ฟหลาย ยันเค็มแล้วเอาคืนบ่ได้นะจ๊ะ ปรุงอย่าฟ้าวเค็ม ถ้าเค็มแล้วเอาคืนบ่ได้จ้ะ อันนี้ก็อาจสิช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าขี้เหล็กหนูอะมันแข็งอยู่ หนูมาลงหม้อเลย ก็สิใช้เวลานิดนึงจ้ะ สำหรับอันผักนะจ๊ะ ผักอีส่วนที่เหลือก็สิมีใบแมงลักนะจ๊ะ ใบแมงลักนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยนะคะ ก็มีผักโบ้ ผักโบ้ แล้วก็ผักหอมเป๋นะจ๊ะ หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ ภาคกลางเขาเรียกผักชีฝรั่ง ภาษาภูไทเขาเอิ้น <laughs> ผักหอมเป๋นะจ๊ะ แล้วก็มีผักโบ้นะจ๊ะ หนูซื้อนะ แล้วก็ผักอีตู่จ้ะ ใบแมงลักนะจ๊ะ แล้วหนูก็สิเสิร์ฟหมูลงไปเด้อจ้ะ จ้ะ แค่นี้นะคะ เฮากะท่าเฮอหม้อมันเดือดเนาะจ้ะเนาะ เฮากะซิม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเฮากะเอาผักโรยหน้าคือเก่าจ้ะ ผักเฮาสิเสิร์ฟทีหลังนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาเสิร์ฟเร็วเกินไป ผักสิบ่งามจ้ะ มันสิบ่เขียวนะจ๊ะ มันสิบ่เขียว มันสิบ่น่ากินจ้ะ เฮาก็ต้องเสิร์ฟขั้นตอนสุดท้าย ปล่อยให้มันเดือดจนสุกพุ้นล่ะจ้ะ จนคิดว่าทุกอย่างสุกนะคะ ทุกอย่างอันนี้เบิดแล้วนะจ๊ะ คลิปมันอาจสิยาวเกินไปนะจ๊ะเนาะ หนูก็สิ ขั้นตอนก็คือหนูสิถ่ายให้เบิ่งในหม้อค่ะ ถ่ายในหม้อเลยนะจ๊ะเนาะ ว่าน่ากินบ่นะคะ เฮาก็สิเสิร์ฟ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ แกงขี้เหล็กนะคะ หนูแกงแบบผู้ไทยเด้อจ้ะ ทางอื่นอาจสิดัดแปลงหรือว่าบ่คือกันก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันนี้หนูคือสูตรของคุณแม่ที่เฮาเคยได้กิน แล้วเฮาก็มักจ้ะ เฮาก็มาเฮ็ดกินนะคะ ก็เฮ็ดสู่ลูกสู่โผกินเนี่ยจ้ะ ลูกชายก็มักเด้จ้ะ เป็นคน <coughs> อยู่ภาคกลางโดน แต่ว่านางก็มักกินจ้ะ มักกินอาหารบ้านเฮานะคะ ลูกชายนะ ค่ะ นี่แหละจ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็ทาหื้อมันสุกทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ แล้วเฮาก็ปรุงหม้อจ้า จ้า ค่ะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเสิร์ฟผักนั่นแหละจ้า ค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาชมคลิปจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ